ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็มาเจอกับผมกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Advice DIY สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็เป็นงาน Spin-off นะ เรียกว่าเป็นงานที่เอาขั้นตอนการทำเคสตัวที่กำลังตั้งอยู่ทางด้านหลังนี้ หรือจะเป็นตัวอื่นแล้วแต่เดือนนั้นๆ เอามาขยายให้ดูว่า ขั้นตอนการทำเนี่ย มันมีอะไรบ้างเพราะว่าในรายการนะมันก็จะเป็นไลฟ์สดบางทีเวลามันไม่พอ หรือว่า มัน ภาพไม่ชัดไม่ว่างดูมาดู spin-off กันดีกว่านี่ สบายๆภาพชัดๆสำหรับเคสวันนี้นะครับที่ตั้งอยู่ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นเคสของทาง AEROCOOL ซึ่งชื่อรุ่นเนี่ยเดี๋ยวดูที่กล่องแป๊บนี่ จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ Shard RGB นี่อ่านว่า Shard นะ RGB 4 Mid Tower ก็จะเป็นเคสขนาดกลางนะ ซึ่งต้องบอกว่า นาทีแรกเนี่ยที่รู้ว่า ได้เคสตัวนี้มาแล้วพอเคสส่งมาถึง เวลาแกะออกมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูโอเคสำหรับผมนะมันโอเคเลยแล้วก็มีพัดลม ARGB มาให้4ตัว ซึ่งพอเวลาแกะฝาหลังออกมาดูข้างในเนี่ย ยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปอีกเพราะตัวพัดลมเนี่ย มันต่อเชื่อมกับทาง hub ด้านหน้าซึ่งสามารถกดเปลี่ยนไฟได้จากหัวเคสเลย เฮ้ยของดีนี่ว่าไปหลบอยู่ไหนมาวะตัวนี้ โอ้โหขายของ อ่ะ ก็เวลาได้เคสมาอย่างแรกเนี่ย ต้องคิดคอนเซปต์แล้วว่าทำอะไรเพื่อที่จะ ให้เคสมันดูแปลกและแตกต่าง พอยแรกผมเนี่ยผมอยากทำแค่ว่า อะไรดีที่ทำให้เวลากวาดสายตามองมาแล้วปุ๊บเนี่ยเคสมันเด่นสุด อันนี้กว้างๆก่อนนะก็เลยเลือกว่าเฮ้ย งั้น หาสีเจ็บๆดีกว่า ก็เลย มองไปมองมาซุปเปอร์คาร์แล้วกันรูปทรงที่มันดู มีสันชัดเจน มีความโค้งมน ถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์เนี่ยแล้วทำสีเจ็บๆสีมุกเนี่ยเฮ้ยมันน่าจะดูสะอาดดีนะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Aventador SV เนี่ยมันแตกต่างจากรุ่นธรรมดาตรง ฝาหลังตรงฝาเครื่องที่เป็นช่องลมเนี่ย ปกติถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ SV มันก็จะเป็นแบบ เป็นแถวเดียวกว้างๆ แต่อันนี้มันแบ่งเป็น2แถว มันก็เลยดูแบบ เฮ้ย มันเก๋นี่ว่ะ ตัวช่องลมของเครื่อง Lambo Aventador ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นครีบเอาไว้เป็นช่องระบายลม ฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยากจะยก ครีบตรงเนี้ยเอามาใส่หลังคาเคสผม แต่ว่าผม จะวาดให้เหมือนต้นแบบมันก็ไม่เข้า เพราะว่า หลังคาเคสเนี่ยมันแคบไง เนี่ยมองไปเนี่ยหลังคามันจะเป็นแคบแล้วทรงยาวลึก ฉะนั้นเนี่ย ต้องออกแบบใหม่โดยที่ ให้มีรูปทรงของครีบอยู่เหมือนเดิม2แถว แต่ว่าภาพรวมแล้วจะต้องไปในทางที่มันเป็นทางยาวแล้วก็หัวเหลี่ยมนิดๆ แล้วก็ได้เป็นแบบที่เห็นในแบบนี่แหละ อ่ะ หลังจากลองภาพรวมได้เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ ลองใส่สี ซึ่งเวลาใส่สีเนี่ย ใจเนี่ยอยากจะได้แบบรูปที่ไป หามาตามเน็ตแล้ว แต่ว่า เวลา เราเอารูปหรือเอาอะไรที่มันไปดึงมาจากเน็ตแล้วส่งต่อไปให้ร้านสีเนี่ย ถ้าจอสีมันเพี้ยนเนี่ย อ่ะ รูปจากจอเราที่เห็นนะ ดึงมาปุ๊บ เฮ้ย เราชอบอันนี้ ถ้าเปิดดูปุ๊บ เกิด อ้าว เฉดมันไม่ตรงกับที่เราเห็นในจอเนี่ย สีที่มันได้มามันก็ไม่ใช่แล้วไง อันนี้ก็เลยคิดว่าจอที่ มันดีอ่ะ สีมันควรจะตรงกับเวลาเราเอารูปส่งต่อไป อ่ะ ระหว่างที่ ส่งรูปไปให้ร้าน ออกแบบเสร็จแล้ว รอร้านผสมสีแล้วส่งกลับมาทางไปรษณีย์เนี่ย ผมก็มาเตรียมขั้นตอนต่อไปก็คือการแกะเคส แกะเคสแยกส่วนออก ตัวควบคุมทางด้านบนก็ค่อยๆดันออก แล้วก็ส่วนฝาหน้าเนี่ยก็ เอาออกให้ได้เยอะที่สุด ส่วนตัวเคสเนี่ย มาร์กกั้นเป็นบางส่วนแล้วกัน พอเวลากั้นสีอะไรสีเสร็จแล้วปุ๊บ พักไว้ก่อน มันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือส่วนที่ ต้องทำขึ้นมาใหม่ก็คือส่วนของหลังคาที่เป็นช่องลมด้านบน หลังจากพิมพ์มาแล้วเนี่ย เราก็เอามาลอง วัดดู ลองทาบ ลองวางดู ไอ้ส่วนที่เป็นแผ่นอะคริลิกเนี่ย ผมใช้วิธีการทำเป็นเหมือนเมทัลชีตอะ แล้วก็แต่เป็นแผ่นอะคริลิกกันแหละ เป่าให้ร้อนแล้วก็พับให้ได้ทรงตามที่ต้องการ พอพับมาแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ลองเอามาวางมาซ้อนกันดูว่า มันวางพอดีไหม เกยกันไหม พอเวลา ซ้อนกันทุกอย่างโอเคหมด เสร็จหมดแล้วปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปคือเอาไป ขัดโป๊เชื่อมแล้วก็ทำสี ผมก็เริ่มจากสีรองพื้นก่อนนะ ก็จะเป็นใช้รองพื้นรถยนต์มอริสัน เมื่อครบทุกชิ้นปุ๊บเนี่ย ก่อนจะเอามาทำเป็น สีต่อไปเนี่ย ก็เอากระดาษทรายเบอร์ 4 หรือ 600 เนี่ย เอามาลูบก่อน ลูบไม่ให้มีตามด คือ ผมก่อนที่จะเปลี่ยนสีในการพ่นเนี่ย ผมจะลูบทุกครั้ง คือถ้าตามดถ้ามันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งพ่นทับไป ตามดมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเวลาลงสีจริง ซึ่งไอ้สีจริงที่จะใช้วันนี้มันเป็นสีมุกเนี่ย เวลาโดนตามดเนี่ย สีมันจะเป็นเหมือนวงน้ำ มันจะเห็นชัด มุกมันจะแผ่เป็นวงน้ำอย่างนี้ พอเวลารองพื้นเสร็จปุ๊บ ชั้นที่2 ปรับสี อยากได้สีส้ม จะพ่นใส่สีดำเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวส้มมันจะไม่สดถึงขีดสุด ต้องปรับเป็นเทาก่อน พอปรับเป็นเทาปุ๊บ จะพ่นส้มเฉดนี้ลงไป ก็กลัวไม่สดอีก ก็เลยรองพื้นอีกชั้นหนึ่งด้วยสีขาว เป็นรองพื้นรถยนต์เหมือนกัน หลักการเดียวกัน พ่นให้ทั่ว อย่าให้เยิ้ม แล้วก็ปิดด้วยเก็บตามด นี่เท่ากับว่าเราได้รองพื้น2ชั้นแล้วนะ แต่มันเป็นการค่อยๆปรับสีไง จากดำมาขาว ทีนี้เนี่ยก็ถึงเวลาพ่นสีจริงแล้ว เอาสีไปพ่นโดยอัตราส่วนเบสิกก่อน 1:1 เวลาคนปุ๊บแล้วยกขึ้นมาดูความหนืดมันน้อยไปอ่ะ ผมจะเติมสีเข้าไปจนกว่ามันจะหนืดในจุดที่ผมโอเค มันอาจจะสัก ทินเนอร์ 80% แล้วกัน สมมุติสี 100% 1 แก้ว ทินเนอร์อาจจะสัก 70% ประมาณนี้ ไม่ถึง 80 หรอก ผมจะชอบสีที่มันข้นๆหน่อย เวลาพ่น มันจะฉ่ำง่าย สีส้มตัวนี้เนี่ยมันเป็นมุกทองนะ เวลาพ่นก็ต้อง ใจเย็นๆ ไม่ต้องให้ เข้มไปในรอบแรก ค่อยๆสาดให้ทั่ว ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆเติมจนกว่าสีมันจะอิ่ม ความอิ่มของสีเนี่ยก็คือเวลามองไปแล้วปุ๊บ เม็ดมุกเสมอเรียบเนียนเสมอ โอเคจบแล้ว แต่ว่าบางทีใหม่ๆใจร้อนเนี่ย พ่น ปาดไปเนี่ย มันยังไม่ทันจะแห้งหรือจะหมาดดีแล้วมาซ้ำต่อเนี่ย เนื่องด้วยลมก็ดี เนื่องด้วยระยะของกากับมือก็ดีเนี่ย มันจะผลักให้สีเดิมถลายออกไปเป็นริ้ว ชั้นต่อไปขั้นตอนสุดท้ายปิดด้วย 2K ซึ่งทำสีรถยนต์หรือทินเนอร์เนี่ยบางคนก็ต้องบอกว่ารอต้องไปทำกลางแดดแดดจัดๆแล้วมันจะดีมันจะเงาแต่ว่า เนื่องด้วย วันที่ผมทำสีเนี่ย week นั้นเป็น week ที่ฝนตกทุกวันเลย เหมือนมันรู้ว่าจะทำสีมันก็จะตกตลอดเวลาถึงไม่ตกมันก็มาเป็นละออง ฉะนั้นเนี่ยทำให้ผมไม่ได้ตากแดด ผมก็จะพ่นให้มันทั่วเสร็จปุ๊บผมก็รีบวิ่งเข้ามาเอามาเก็บไว้ในห้องพัก พอเวลาแห้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ เอามาประกอบกับ ขั้นตอนประกอบกับก็ไม่มีอะไรมากก่อนประกอบกับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญก็คือขั้นตอนที่ เราจะต้องลอกกระดาษที่มาร์กสีออกมาจากตัวเคส ขั้นตอนนี้เนี่ย จริงๆการมาร์กสีมันสำคัญตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้วนะ ถ้ารีดขอบ ไม่ดีเนี่ย เวลา ไปพ่นสีมันก็จะแลบได้นะ ถ้าใช้เทป mark ไม่ดี เรา mark ปุ๊บ แล้วเรายังไม่ได้เอาไปพ่นเลยเรารอจังหวะรอเวลาที่เหมาะถึงไปพ่นเนี่ย กาวมันไม่ดีไง มันก็เพเยอสีก็แลบได้ รวมถึงตอนแกะ ถ้าเทปไม่ดีมันก็ทิ้งคราบกาว ถึงจะเป็นเทปดีแต่ถ้าแกะแบบใจร้อนเนี่ย เวลาดึงออกปุ๊บ มันก็จะถกสี ออกไปเป็นแผ่นเลยเพราะว่า สีตัวนี้เนี่ย มันพ่นมาหลายชั้นนะเวลาแกะเนี่ยผมก็ต้องใช้มีดคมๆ กรีดตามรอยที่เป็นรอยต่อของชั้น 2K กับสติกเกอร์ เพื่อกันไม่ให้สีมันถกออก แล้วส่วนฝาเนี่ยทางด้านล่างเนี่ย มันจะมีแม่เหล็กอยู่4ตัว มาแล้วแม่เหล็กคือผมคิดว่ามันเป็นการง่ายไง ถ้าสมมุติติดแม่เหล็กแล้วเวลาจะ maintenance หยิบออกไปเนี่ยมันง่ายกว่าการยึดน็อต ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการประกอบกับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนรื้อออกยังไง ประกอบย้อนสอนกลับไปตอนนั้นเลยเวลาประกอบเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ จะได้เป็นงานจริงอย่างที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนั่นแหละคือจริงๆวีคเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะเพราะว่า ผมขายสีนะขายความฉ่ำขายภาพรวมแล้วก็ มันเป็นการ mod ที่ส่งเสริม เคสเดิมให้มันดูเด่นขึ้น แล้วก็เพิ่มจุดดึงสายตาเข้าไป เวลาไปตั้งอยู่ปุ๊บมันดูน่าใช้มันดูใหม่มันจะเหมือนรถซุปเปอร์คาร์แหละนี่แหละ แต่ว่า นี่แหละถึงเวลาตัดสินแล้วว่า จอที่เขาให้มาลอง test เนี่ย มันจะทำได้ดีไหม สีที่เห็นในจอกับสีที่ Export ส่งไปให้เขาจริงๆเนี่ย เวลางานเสร็จปุ๊บ ผมลองเอามาเทียบกันดู ทั้งสีที่เป็น Deep Tone เป็นส้มเข้ม สีที่เป็น Mid Tone สีที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นทองมุก เวลาสีในจอกับสีจริงที่ทำเสร็จออกมาเนี่ย เฮ้ย มันได้ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับ AdviceDIY แจกทุกเดือน แต่เรามาทุกพุธ นั่น ถามว่ามาทุกพุธทำไมไม่แจกทุกพุธ ก็ต้องถามก่อนว่า ถ้าแจกทุกพุธจะเอาตังค์ที่ไหนมาทำเคส <laughs> ก็เราเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำเคสมาทุกอาทิตย์นะ มาหมุนเวียนแล้วก็สรุป พอทำเสร็จปุ๊บ ทุกเดือนเราก็จะเอาเคสที่ทำมาแจก นี่มันก็จะมีงานสไตล์นี้แหละ อาจจะเป็นเรียบหรู หรืออาจจะเป็นสไตล์ gaming อาจจะเป็นสไตล์อนิเมะ ก็แล้วแต่ว่าตอน moment นั้นของผู้ทำเนี่ย ใครมันจะอยากทำอะไร <laughs> ซึ่งอาทิตย์นี้ก็ตัวนี้แหละ บอกเลยผมไม่ทำอะไรเยอะ แต่ว่าขายงานสีกับความลงตัวแล้วกัน เขาเรียกว่างี้ ความลงตัวของภาพรวมนี่ จะว่าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะว่าไม่ทำงานอีก ทำนะ ไม่ใช่ไม่ทำนะ เฮ้ย <laughs> อ่ะ ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบ อยากให้มีรายการเราอยู่ไปนานๆ ก็อย่าลืมซื้อของแอดไว้ แค่นั้นแหละ ก็เหมือนสนับสนุนรายการเราแล้ว เราก็จะมีกำลังเงินและกำลังใจกำลังแรงมาทำเคสให้ทุกคนในเดือนต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดือนหน้ามีอะไรยังไงรอดูกันด้วยแล้วกัน อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน สวัสดีครับ